มีรถทั้งทีต้องให้ครบจบในคันเดียว นี่เลย MITSUBISHI MIRAGE และ MITSUBISHI ATTRAGE ตัว Mirage กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตมาพร้อมไฟหน้า LED สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ส่วนใครที่ของเยอะก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะ Mirage เขาสามารถพับเบาะและเก็บของได้เยอะแบบนี้เลย ตอบโจทย์การใช้งานยุคนี้สุดๆ ดีไซน์ด้านในเบาะนั่งปรับพับได้หลากหลายรูปแบบ และที่ปังไปกว่านั้นหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลย และแน่นอนว่าเขามีช่องเก็บของมาให้อีกเพียบ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็ม มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง
ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะ
และยังมีกล้องมองภาพหลังขณะถอยจอด หรือใครชอบทรงเท่ดีไซน์สปอร์ตก็ต้องเป็น Attrage ตัวนี้เลย ด้านในรถก็คือกว้างขวางนั่งสบายตอบโจทย์คนในเมืองมาก แล้วที่ชอบคือเขามีที่พักแขนให้ด้วยสามารถปรับเองได้เลย และด้านหลังเขาก็มีเบาะพักแขนพร้อมช่องใส่แก้วน้ำเป็นรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่สุดๆ ด้านหลังก็คือกว้างขวางมากสามารถจุสัมภาระได้เยอะเลย บอกเลยว่าเป็นรถที่ประหยัดครบคุ้มในคันเดียวตอบโจทย์ทุกการใช้งาน แถมยังดูแลรักษาง่ายไม่ยุ่งยาก นอกจากนี้เขาก็ยังมีรถโชว์อีกหลายรุ่น อย่าง Xpander Cross HEV พบข้อเสนอเดียวกับ Motor Show ดอกเบี้ยพิเศษและโปรโมชั่นพิเศษ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 เมษายนที่โชว์รูม MITSUBISHI ทั่วประเทศ หรือใครอยากไปสัมผัสด้วยตัวเองแนะนำไปที่งาน Motor Show 2024 ได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัว MITSUBISHI ไปด้วยกันนะ